ยงไก็จันรเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่รู้สึกว่ามมสามจะขึ้นมมสี่จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจามนะคะปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจามสองสาครั้งใช่ไหมคะแต่อย่างจันรเนี่ยจะจามทีแบบว่าสิบถึงยี่สครั้งต่อกันอะชื้ยชื้ยชื้ยอย่างเงี้ยค่ะต่อกันจนแบบแซเป็นอมกันเลยเลยนั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดาอ๋อ อาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่น mm hmm. นะคะที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจามติดต่อกันหนาวมากก็จะจาม mm hmm. เจอฝุ่นก็จะจามอย่าง mm hmm. นี้ค่ะจะจามติดกันอย่างนี้แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตานะค่ะจารย์แล้วก็ตาก็จะบวม oh. ถ้ากลางคืนเนี่ยนอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยาแล้ว ผมว่าทานยามันก็คงต้องทานยาตลอดชีวิตก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทานแต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลยพอเราพอรู้เป็นปุ๊บมันทํางานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่แบบน้ํามูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ยจะจมูกนี่คือตรงนี้แดงหมดเลยแบบน้ำมูกใสๆจามๆใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ามูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะ เจ็ดวันห้าวันเจ็ดวันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกันยี่สิบสามสิบครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่า,าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตกเริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วใช้อยู่นานแค่ไหนตอนทานประมาณสี่สามถึงสี่กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะ<อ>แต่ช่วงสามถึงสี่กระปุกเนี่ย พอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทํางานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลย <c oughs> ก็หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณสี่กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการเปรนก็จะมีอาการบ้าง <c oughs> ก็จะมี <c oughs> ไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะ <c oughs> ตอนสี่กระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็ ปีครึ่งกับ2ปีแล้วคือยาแก,ก้แพ้ไม่ได้ทานเลยครับไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัทชิวครั้งเดียวก็าจบอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพลงเดียวจบวไม่ต้องเล่นเรื่รวมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย o โอเปร o n ชนิด